ญาติโยมทั้งหลาย เคยไหมที่ฟังธรรมะแล้วรู้สึกว่า มันก็แค่เสียงที่ผ่านหูไป อาตมาว่าหลายคนคงเคยเป็น วันนี้อาตมาอยากชวนญาติโยมมาลองพิจารณาดูใหม่ วันธรรมสวนะไม่ใช่แค่วันที่เรามานั่งฟังเสียงพระเท่านั้น หากแต่เป็นวันที่เราเปิดใจ เปิดใจรับฟังพระธรรม พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ว่า สัพเพธัมมา มโนปุพพังคมา มโนเสฏฐา มโนมยา แปลว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จด้วยใจ การฟังธรรมให้ได้ประโยชน์ ต้องเริ่มที่ใจ ใจที่เปิดกว้าง ใจที่พร้อมจะเรียนรู้ ใจที่ยอมรับความจริง ลองพิจารณาสิว่า ในชีวิตประจำวันของเรา เรามักจะตัดสินสิ่งต่างๆ ด้วยความเชื่อเดิมๆ หรือเปล่า เราปิดกั้นตัวเองจากความคิดเห็นที่แตกต่างหรือไม่ ถ้าเรายังเป็นเช่นนั้น การฟังธรรมก็อาจเป็นเพียงแค่พิธีกรรม แต่หากเราเปิดใจ ยอมรับฟังด้วยความเคารพ แม้เพียงประโยคเดียวก็อาจเปลี่ยนชีวิตเราได้ วันนี้ลองตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้เรามีสติ มีปัญญาที่จะฟังธรรมด้วยใจที่เปิดกว้าง ขอให้ธรรมะจงสถิตอยู่ในใจของทุกท่าน